สวัสดีครับมาพบกับวันที่ สิบ มกรานะครับ มาพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกเช่นเคยนะครับ เรามาดูกราฟ Time Frame Day ของทองคำกันนะครับ เขาปิดเป็นอ่าเป็นแท่งเทียนที่มีไส้ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แล้วก็มีแท่ง แท่งตัวของมันเนี่ยก็มีน้อยกว่าไส้เทียนนะครับ ก็ตัวนี้นี่ ยังไม่ถึงกับเป็น perfect ของ การกลับตัวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใน ต้องบอกว่าใน ในในการเทรดจริงเนี่ยในสถานการณ์จริงเนี่ย การที่จะหา perfect แท่งเทียนกลับตัวเนี่ยมันก็เกิดได้ค่อนข้างน้อย มันเกิดได้นะครับ แต่ว่ามีค่อนข้างน้อย ทีนี้ ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็มาพิจารณาดูนะครับ ว่าเขา ใน time frame ย่อยเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า time frame หลักเนี่ย day เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขา ไปชนแนวต้านในระดับระดับวันนะครับ ระดับวันเลย หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับเขาไปชน แล้วทีนี้ใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นมีสัญญาณการ มีแท่งเป็นมีเริ่มมีการ เป็น pin bar เกิดขึ้นบ้างแล้วนะครับ ก็ แท่งพวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ พอใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัว หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขา มีการขึ้นไปชนแล้วก็ลงย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปอีกนะครับ ก็เมื่อวานก็ตามที่ วิเคราะห์ไว้ว่าเขาน่าจะขึ้นไปก่อนนะครับ เพราะว่า แรง price action ของเขาวันก่อนเนี่ยมันเป็นทิศทางขึ้น เขาก็ขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมานะครับ ทีนี้ก็เราก็วิเคราะห์ว่าถ้าเขาขึ้นมาแล้วย่อลงมาเนี่ยทิศทางของเขาเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อชนกับแนวนี้นะครับ ก็จะเป็น triple triple top นะครับ ก็จะเป็น pattern แบบนี้นะครับ เป็น triple top โอเค ทีนี้ถ้าเรา สรุปตัวทองคำเนี่ย เราก็จะสรุปว่าถ้า เราเห็น ตัวแท่งเทียนเนี่ย หนึ่ง หนึ่งวันเนี่ย เขาเป็น มีสัญญาณคล้ายกับการกลับตัวนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนมาก ส่วน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเขาก็ มี มี pin bar เกิดขึ้น แล้วก็ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็มี เป็น pattern double top ไปแล้ว แล้วเราก็คาดว่าน่าจะเกิดเป็น triple top นะครับ แนวโน้มก็คือเราจะมาดูตรง sell แถวแถว หนึ่งแปดแปดศูนย์นะครับ ซึ่งเป็นแนวแนวต้านที่สำคัญระดับ day นะครับ โดยที่เราก็ รอให้อาจจะรอให้เขาขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ sell ลงมานะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามให้นะครับ สวัสดีครับ